Secret Lair คืออะไร Secret Lair มีจริงหรือไม่ก็น่าจะมีจริงนะแม่งเยอะชิบเป่งเลย อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับนอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ Secret Lair ออกมาครั้งแรกประมาณในปี 2019 นะฮะ ซึ่งเป็นชุดประมาณแถวๆ War of Spark ต่อกับ Eldraine นะครับ คอนเซ็ปต์ของ Secret Lair ก็คืออะไรก็ได้ครับที่เขาจะคิดไว้แล้วก็ออกมาเป็นตอนนั้นนะหรือว่าบางทีก็จะเป็นอะไรที่มันกำลังฮิตๆกันอย่างเงี้ย Secret Lair จะออกมาให้สะสมครับ แล้วก็ใช้เล่นได้ด้วย ส่วนใหญ่จะเจาะไปกับตลาดของคนเล่น Commander หรือ EDH ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากครับบางร้านนี้ไม่เล่น Standard กันแล้วเล่นแต่ EDH กันอย่างเดียว Secret Lair ต่างกับ Product ต่างๆยังไง คือ Secret Lair มันจะออกแบบเรียกได้ว่าเรี่ยราดมากครับ ก็คือถ้าเขาอยากให้ออกมาแล้วมีการ์ดใน Standard มันก็มี หรือว่าออกมาแล้วมีการ์ดนอก Standard ก็มีเหมือนกัน Secret Lair กล่องหนึ่งอะส่วนใหญ่มีการ์ดหลายใบ 3 ใบขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็ถึง 6 ใบ Secret Lair เป็นยังไง ตอนแรกๆอะ Secret Lair มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะกล่องใหญ่ๆแต่ไอ้กล่องเนี้ยแม่งมีการ์ด 3-4 ใบ ตอนหลังๆลด product ลงครับนี่ตอนหลังมาเป็นกล่องนี้นะอันนี้คือกล่องที่ผมขายที่ร้านนะคือผมเคยลองเอากล่องอย่างเงี้ยมาวางตั้งไว้แล้วแล้วบอกว่าขายลูกค้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> กล่องมันขาวมากหลังๆผมก็เลยต้องปริ้นการ์ดในกล่องแล้วก็บอกราคาไว้ด้วยว่าเอ้ยนี่ขายนะลูกค้าถึงจะยอมมาดูแล้วก็นี่ล่าสุดครับเหลือแค่นี้ครับ บางไหมคือจริงๆอ่ะการ์ดข้างในมันก็มีแค่นี้แหละแต่ว่าตอนแรกมันคงจะแบบเป็นโอกาสพิเศษไงหุยนานๆออกทีอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังออกทุกเดือนเลยครับทำไม Secret Lair ถึงไม่มากับ product ธรรมดาใช่ไหมก็คือ Secret Lair เนี่ยทุกร้านที่นำเข้ามาต้องหิ้วมานะครับเพราะว่าเขาขายแค่หน้าร้าน Hasbro อย่างเดียวขายที่อเมริกาอย่างเดียวว่างั้นอ่ะผมเคยมีลูกค้าที่มาจากต่างประเทศจะไม่ผิดได้เป็นบราซิลเฮ้ยเขาไม่เคยเห็น Secret Lair คือเขารู้ว่ามันมีแล้วก็ขายที่ USA แต่ว่าที่ประเทศเขาไม่ได้นำเข้านะครับเข้ามาถึงก็กวาดไปครึ่ง shelf ตกใจมากเฮ้ยบางประเทศก็ไม่มี Secret Lair เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น Secret Lair ที่เราเห็นทุกกล่องในประเทศนี้เรียกได้ว่าหิ้วนะฮะไม่มีตัวแทนจำหน่ายเพราะว่าเขาไม่ส่งตัวแทนนั่นเองมาดูประวัติศาสตร์ว่า Secret Lair เคยออกมาเป็นยังไงบ้างดีกว่าชุดแรกที่ออกมาเป็นพ.ศ. 2019 เนี่ยมันคือรอยต่อระหว่างที่ผมคิดว่าตอนนั้น Wizards คิดอยากทำ collabo นอกจักรวาลบ้างแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะก่อน War Spark อะ War Spark เนี่ยเป็นชุดที่เหมือนจะ collabo ก็คือเอานักวาดจากญี่ปุ่นมาทำเป็น Alternate Art อันนี้คือแปลกใหม่มากเลยนะและที่สำคัญคือหนึ่งในนั้นมีนักวาดชื่อดังด้วยก็คือคนวาด Final Fantasy ซึ่งตอนนี้ก็ราคาโคตรแพงเลยครับ7ชุดที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยมันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ราคาโดดมากครับเป็นชุด5สีก็คือจะมีการ์ด3ใบชื่อชุด Kaleidoscope Killer มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันก็จะมีDragon แล้วก็ Silver Overlord แล้วก็จะมีไอ้ฟักทอง Artifact 5สีเหมือนกันก็คือ3ใบเนี้ยตอนแรกครับ Secret Lair มันก็ราคาเท่ากันนี่แหละประมาณ 2,000 3,000 นะครับมันจะมีแบบฟลอยกับไม่ฟลอยซึ่งราคาก็ต่างกันไม่มากตอนนี้นี่คือแบบราคาไปไกลมากเลยไอUr-Dragon ตัวเดียวอ่ะ100 เหรียญแล้วนะครับแต่ละ Secret Lair เนี่ยมันจะมีธีมที่ต่างกันไปก็คือสมมติปีหนูเนี่ยก็จะมี Secret Lair ปีหนู หรือว่าอยากจะเป็น Secret Lair April Fool เงี้ยมันก็จัดให้ได้อะซึ่งจะเป็นทีมอะไรเราจะไม่รู้เลยจนกว่ามันจะออก ซึ่ง Secret Lair นี้หลังๆคือออกเดือนละชุดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครคิดจะเก็บหมดนี้เหนื่อยครับผม เมื่อพูดถึง Secret Lair แล้วก็ต้องพูดถึงการ collabo ใช่ไหมเพราะคลิปนี้เราจะมาแฉว่า Secret Lair มันเริ่ม collabo กับอะไรบ้าง การ collabo ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 2020 นะฮะ เป็นการ collabo กับหนังเรื่อง Walking Dead และที่สำคัญคือมันทำการแหกกฎ Secret Lair มาก ก็คือ Secret Lair ทุกครั้งคือการ reprint ใช่ไหมแล้วมีภาพเป็นทีม แต่ไอ้ Walking Dead เนี่ยเขาทำการ์ดใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เลยทำให้ต่างประเทศนี่มีการถกเถียงมาว่า เฮ้ย อย่างนี้มันจะดีเหรอวะ เพราะว่าเหมือนกับมึงบังคับกูซื้อ ซึ่งที่สำคัญคือมันเจาะกลุ่มคนเล่น Commander ด้วย ก็คือถ้าใครเล่น Commander มันก็ต้องซื้อ ถ้าไม่ซื้อหมดแล้วนะ อะไรประมาณนี้ Secret Lair Walking Dead ก็จะมีตัวละครใน Walking Dead นะครับเขาเริ่มจากการเจาะตลาดที่ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่แน่ๆ ก็เรียกได้ว่าตลาดทางตะวันตกนะ แต่ทางบ้านเราก็ดูกันเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ Walking Dead นี่ก็ราคาไปไหนไม่รู้แล้วครับ ออกมาตอนแรกประมาณ 3,000 แต่ตอนนี้มัน 6,000 แล้วอะ6,000 นี่คือราคาดีเลยนะ ถ้าไปเจอโหดๆก็จะเจอเป็น 7,000 8,000 อะไรอย่างนี้ก็มี พอเจาะตลาดซีรีส์แล้ว Secret Lair ก็หันมาเจาะตลาดกับศิลปินบ้าง ดูเหมือนว่าเขาจะเรียกว่าขาย art ไปแล้วก็ได้ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะศิลปินที่มาวาดไม่ได้วาดอะไรเลยครับ วาด land ธรรมดา เริ่มจากนี่เลยออกมาในปีเดียวกันคือบ๊อบรอสบ๊อบรอสนี่น่าจะเป็นคนแรกๆนะที่ Secret Lair ชูว่าเราจะขายภาพศิลปินนะ เพราะว่าที่เขาวาดก็คือ land 10 ใบอะ ซึ่งบ๊อบรอสนี่ก็เป็นศิลปินในตำนานนะครับ ซึ่งล่วงลับไปแล้ว ผมเคยดูรายการแกด้วยนะสมัยเด็กๆ โอ้โห ดูแล้วหลับได้เลยครับ เป็น ASMR ดีๆนี่เอง ชื่อว่า Happy Life Gathering ทำไมต้อง Happy Life คือบ๊อบรอสเนี่ยแกจะมีคำติดปากว่า "You see, you paint everything no wrong, everything is gonna fine, yes, you are happy." คือประมาณแบบวาดวาดไปเถอะไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกวาดแล้วมีความสุขก็พออะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นคำติดปากของแกอะไรประมาณนี้ครับ จากนั้นจะมีการ์ตูนเรื่องแรกนะที่เขาเลือกไป collabo ด้วยก็คือ D&D Dungeon and Dragon เป็นทั้งการ์ตูนและเป็นทั้งบอร์ดเกม และเป็นชุดหลักด้วยนะครับไอ้มหกรรม collabo กับ D&D เนี่ยชื่อก็คือ Saturday Morning ออกมาในปีเดียวกันก็คือ 2021 ไอ้3ชุดเนี้ยมันออกชุด Secret Lair การ์ตูนแล้วก็ออกชุดธรรมดามาแบบเรียกได้ว่าแทบจะพร้อมกันเลย เพราะว่าตลาด D&D ของฝรั่งนี่ใหญ่มากนะครับเรียกว่าผู้คนรู้จัก D&D ครับถ้าเป็นแนวโซนฝรั่งอเมริกาหรือยุโรปอะไรพวกนี้เป็นบอร์ดเกมที่เรียกได้ว่ามาก่อนกาลนะครับหลังจากนั้นก็พ่วงมากับ Stranger Things เลย เพราะว่า D&D มันเกี่ยวกับ Stranger Things ไงไอ้พวกเด็กพวกนี้มันอยู่ในยุค 80 ใช่ไหมมันก็เล่นเกมบอร์ด D&D กันไป แล้วก็เป็นการ collabo กับซีรีส์ดังครั้งที่ 2 นะ ครั้งแรกเป็น Walking Dead ใช่ไหมถ้าผมไม่พลาดนะ ถ้าพลาดก็บอกด้วยแล้วกัน พอเริ่ม collabo กับซีรีส์ผมว่าเขามี something กับ Netflix แล้วก็คือประมาณไปมาหาสู่กันแล้วก็มาต่อเลยครับด้วยซีรีส์ Arcane ซึ่งอันเนี้ยผมเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของ Secret Lair เลยนะ เพราะว่า Arcane นะครับมันไม่ใช่ทั้งของเก่า มันไม่ใช่ทั้งของที่เฉพาะในอเมริกา คือเรียกได้ว่ามันเพิ่งมาในปีนั้นเลยเป็นการ์ตูน LOL อ่ะซึ่ง Wizards นี่คือต้องมั่นใจมากว่าการ์ตูนเรื่องนี้มีฐานแฟนที่เยอะสมัยก่อนอ่ะ Secret Lair มันจะ ทำเพื่อขายฐานแฟนที่มันมีแน่ๆอยู่แล้วอะแต่นี่คือของใหม่เกมก็ไม่ใช่เกมที่ฮิตในอเมริกาด้วยเป็นเกมที่เรียกว่าในเอเชีย popular มากอเมริกาจะฮิตพวก Warcraft อะไรพวกนี้มากกว่า หลังจาก Arcane นะครับซีรีส์ที่มา collabo กับ Secret Lair มันก็เริ่มมาเป็น culture ญี่ปุ่นมากๆเอาจริงนะ culture ของญี่ปุ่นอะแพร่หลายไปทั่วโลกเรียกได้ว่าทุกหัวระแหงนะครับผมเคยเจอช่องแบบคนแอฟริกันอเมริกันอะเขาก็ดูอนิเมะกันแบบโคตรเยอะเลยนะเรียกได้ว่าเป็น mainstream ของยุคนี้ไปแล้วครับหลังจากนั้นก็มาเลยครับ Kamigawa Neon Dynasty นี่เอามังงะสไตล์ไปลงในชุดหลักด้วยแล้วก็ Secret Lair ต่อจากนั้นก็คือ Secret Lair Street Fighter นี่คือเจาะตลาดเอเชียเลยนะซึ่งแน่นอนว่าโอก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและที่สำคัญคือเป็น Secret Lair ครั้งที่ 2 นะถ้าผมจำไม่ผิดที่มันทำการ์ดเฉพาะตัวแบบว่าเหมือน Walking Dead อะก็คือถ้าไม่ซื้ออันนี้มันก็ไม่มีอีกแล้วซึ่งจะนับ Stranger Things ไหมเพราะว่า Stranger Things อ่ะก็เป็นการ์ดเฉพาะตัวแต่ว่ามันเอามา reprint ในชุดพิเศษที่ได้จาก The List นะครับมันจะมีการ์ด Stranger Things แต่มันจะเป็น frame ของ Innistrad คือหลังจากนี้มันก็จะมี Fortnite Warhammer ที่เราเคยพูดถึงไปซึ่งก็น่าจะไม่พูดซ้ำอีกแล้วนะฮะแล้วล่าสุดก็คือ Secret Lair มีจุนจิอิโต้มาด้วยคุณจุนจิอิโต้นี่คือการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับจุนจิอิโต้นี่เขามีชื่อเสียงมากในด้านการ์ตูนสยองขวัญนะครับซึ่งกำลังจะทำเป็นอนิเมะใน Netflix ด้วยอุ้ยอนิเมะภาพสวยมากเลยคือจุนจิอิโต้เนี่ยผมว่าคนไทยทุกคนน่าจะรู้จักนะเพราะว่าการ์ตูนมันดังและการ์ตูนมันมีมอีกคนนึงก็คือโยจิชินคาวะซึ่งเป็นคนวาด Metal Gear ซึ่งคนนี้เขาเคยมาวาดการ์ด promo ทีหนึ่งแล้วในคามิกาวะนะเป็นการ์ด promo Blind Box ซึ่งคราวนี้ก็มาใน Secret Lair เลยในทีม Artifact ต่อจากนี้ Secret Lair จะออกอะไรมาก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาเริ่มเททีมมาทางญี่ปุ่นแล้วว่าจะมาแบบเป็นเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ Secret Lair อะไรพวกนี้อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้แต่ว่าผมว่าอีกไม่นานนะครับถ้าเกิดเขาไปจับมือกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับ Netflix อ่ะมันคุยกันแล้วทีนึงอ่ะที่เหลือมันก็คงจะไหลไปตามน้ำเรื่อยๆแต่ก็ขอให้เก็บอย่างมีสตินะฮะเพราะว่าหลายๆอย่าง Secret Lair ผมเรียกได้ว่าโอ้โหทำก็ทำมาถี่เกินนะถ้าจะเก็บทุกชุดมันก็คงไม่ไหวโดยเฉพาะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าบ้านใครฝนตกเยอะก็อย่าลืมดูน้ำนะครับเพราะว่าภูเก็ตก็ท่วมนะ <laughs> คือเรียกได้ว่าเป็นการท่วมครั้งแรกใน50ปีนะปกติภูเก็ตไม่ท่วมนะคุณมันเป็นเกาะอะแต่คราวนี้นี่เรียกได้ว่าหนักจริงทางร้าน Phuket Card ยังปลอดภัยดีอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยอย่าตากฝนเยอะนะครับเดี๋ยวเป็นหวัดสำหรับวันนี้ Phuket Card ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อนสวัสดีครับ